ก็สวัสดีเพื่อนนะคะ อยู่กับพี่นันช่องชีวิตติดเทรดช่องที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับการเทรด Binary Option นะคะ ก็วันนี้ก็ยังอยู่ในเทคนิคเดิมก็คือเทคนิคของแม่เจสอนเทรดนะคะ ซึ่งถือว่ามันทำกำไรได้ดีนะ แล้วพี่นันก็กำลังที่จะพยายามเอามาประยุกต์เข้ากับเทคนิคการเทรดของพี่นันด้วยเนาะ มันเข้าใจง่ายนะ พี่นันก็ชอบการเทรดด้วยแล้วก็ชอบเทคนิคใหม่ๆไปเรื่อยๆเนาะก็จะไม่ได้จำเจแหละ ตรงนี้มันเกิน ดี ซี เนาะแต่ว่าเสียดายเรามาไม่ทัน ค่อนข้างที่จะสวยเลยหนึ่ง สอง สามตามสเปคเป๊ะ นะคะ แต่ทีนี้อ่าเดี๋ยวมารอดูว่า คู่ตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันปิด แล้วมันเกิน ดี ซี แล้วมันเป็นสัญญาณกลับตัวพี่นันก็จะรอเข้านะตรงเนี้ย คือตรงนี้สวยมาก ถ้ามันย้อนดีดกลับขึ้นไปข้างบนพี่นันก็จะรอซื้อนะแต่ตรงนี้แต่ถ้ามันไม่ปิดหรือไม่ไม่ได้ก็ไม่ไม่เข้าเนาะ ว่าถือว่าอ่า ถ้าเกิดว่าพี่นันอธิบายไม่เข้าใจนะคะ ทุกคนเทคนิคตรงนี้มันเป็นเทคนิคของแม่เจสอนเทรดเนาะ เพื่อนๆไป ค้นหาของของแม่เจได้เลยนะเขาอธิบายไว้ได้ละละเอียดมากๆ แล้วก็ดีมากๆเนาะ แล้วพี่นันไม่ได้ไม่ได้สอน นะคะ ก็เลยอาจจะอธิบายได้ไม่ได้ละเอียดเหมือนแม่เจเขาเนาะพี่นันก็ไปเอาของเขามา แล้วก็เอามาปรับประยุกต์มาฝึกเทรดนะคะ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ พี่นันก็ชอบในการเทรดชอบที่จะเอามาเล่าเรื่องราวเอามาแบ่งปันนะ ก็เนี่ยแหละค่ะ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันแหละเนาะวิธีการเทรดของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันน่ะ จังหวะการเข้าหรืออะไรก็ไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวดูคู่เงินไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเข้าได้ไหมโอเค คู่นี้นะคะ เกิน ดี ซี แล้วก็กำลังจะมีสัญญาณการกลับตัวด้วย ดูสินะพี่นันจะชี้ให้ดูนะคะ แท่งที่หนึ่งแท่งนี้ถือว่าเกินไปแล้ว และรอดูแท่งนี้ว่าจะเป็นสัญญาณกลับตัวไปในทิศทางไหน ถ้ากลับตัวลงพี่นันก็จะซื้อลง แต่ถ้ากลับตัวแล้ว ชี้บุงชี้ไปทางขาขึ้น พี่นันก็จะซื้อขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน มันน่าจะไปในทิศทางขาขึ้นมากกว่าเนาะ มีการปฏิเสธราคาจากข้างล่างแล้ว นั่นหมายความว่ามันจะซื้อขึ้นต่อได้นะคะทุกคน โอเค เราจะรอให้มันย่อตัวลงมานิดนึง จะซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ซ้ำไม้ที่สองนะ สไตล์ของใครสไตล์ของมันเนาะพี่นันชอบที่จะซอยไม้นะคะ พี่นันก็จะซอยไม้แก้ตำแหน่งแรกก่อนเสมอนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคการเทรดของพี่นันเนาะ เทคนิคใครเทคนิคมันแหละว่าใครถนัดแบบไหนเนาะ พี่นันต้องการที่จะ ซอยไม้ ไม้แรกพี่นันจะยิงเข้าไปก่อน ขอให้ได้ตรงไหนก็ช่าง แล้วไม้ที่สองพี่นันก็จะคอยแก้เอาเนาะ อ่า ไม้นี้น่าจะ ชนะนะคะทุกคน เพราะว่าขึ้นไปค่อนข้างที่จะชัดเจนละ สองวิไม่น่าทัน เดี๋ยวพี่นันจะอธิบาย วิธีการเข้าด้วยเนาะ ชัดเจนสวยงาม โอเค ตำแหน่งนี้นะคะทุกคนนี่คือมันเกิน ดี ซี นะคะ แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวจากปลายไส้ rejection ตรงนี้นะคะทุกคน พี่นันก็เลยตัดสินใจว่าโอเค มันมีการปฏิเสธราคาจากข้างล่างนะคะ พี่นันก็เลยเข้าออเดอร์ในตำแหน่งของไม้ที่สามนะเนี่ยมันมี rejection เข้ามานะ ซึ่งมันมีแรงส่งกราฟจากข้างล่างนี่แล้วไงเนี่ยแท่งพวกเนี้ย มันเกินครึ่งหนึ่งของแท่งสีแดงแล้วนะคะ พี่นันก็เลยเข้าออเดอร์นะคะ โอเค ต่อเนื่องเลยนะคะ แท่งนี้เกิน ดี ซี เหมือนกัน และตัวนี้เป็นสัญญาณการกลับตัวหรือเปล่า ถ้าปิดเป็นสีแดงเราก็จะซื้อลง อันนี้เข้าเงื่อนไขของแม่เจเป๊ะๆเลยนะคะ แท่งที่หนึ่งเกิน ดี ซี แท่งที่สองเป็นสัญญาณการกลับตัว และแท่งที่สามกดออเดอร์นะคะ สามกอของแม่เจเขาเนาะ อันนี้ ถ้าปิดเป็นสีแดง โอ้ เป็นโดจิเขียวนะคะทุกคน พี่นันก็รีบกดลงเลย เพราะว่าอะไร โดจิเป็นสัญญาณการกลับตัวนะคะทุกคน ถึงแม้มันจะเป็นสีเขียวเหมือนกันก็ยังเป็นโดจิ นะคะ บ่งบอกว่า เดี๋ยวนะพี่นันขออนุญาตซอยไม้เข้าไปก่อนนะ พี่นันต้องการตำแหน่งที่สูงกว่านี้อีกนิดนึง ขอใส่อีกห้าเหรียญนะ ยกไหม ยกขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค เกือบไม่ทันนะทุกคน ถึงแม้ว่าโดจิมันจะเป็นสีเขียวเหมือนกัน แต่โดจิบ่งบอกว่ามีสัญญาณการกลับตัวในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ จะกลับตัวไหม เราก็มาดูกันละกันเนาะ ถ้าใครที่ชื่นชอบวิธีการเทรดในสไตล์ของพี่นันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องชีวิตติดเทรดให้พี่นันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป วันนี้พี่นันก็มาแค่สองไม้เหมือนเดิม ถ้าเทรดเยอะเดี๋ยวทุกคนก็ถามว่าเทรดวันละกี่ไม้ครับอีกนะคะ เนี่ยเป็นแท่งที่หนึ่งมันเกิน ดี ซี แท่งที่สองเป็นสัญญาณการกลับตัว นะคะ ส่วนแท่งที่สามเราก็เข้าออเดอร์ตามสไตล์เทคนิคของแม่เจเลย โอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะ พี่นันก็จะ ถอนเลยนะคะ ก็จะถอนเลย เอาแค่นี้พอ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะทุกคน พี่นันไปขายปลาด้วย <laughs> นั่งขายปลาด้วยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่นันต้องรีบถอนแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่นันจะเอา ภาพการถอนมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร บางคนก็จะได้มีแรงบันดาลใจไง เหมือนพี่นันเห็น เมื่อก่อนพี่นันก็เห็นโค้ชต่างๆ เขาไปเทรดแล้วได้ตังค์พี่นันก็มีกำลังใจในการเทรดที่อยากที่จะเป็นเทรดเดอร์นะ อ่า วันนี้พี่นันก็นี่คือเป็นผลงานการเทรดของพี่นันนะ พี่นันก็เอามาให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะ อ่า เดี๋ยวพี่นันก็จะทำการถอนเลยนะคะ อ่า นี่คือการส่งคำสั่งไปเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ วันนี้เราถอนไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ อันนี้พี่นันเอามาให้ดูเป็นกำลังใจเนาะ ถ้าใครที่ชื่นชอบวิธีการเทรดในรูปแบบของพี่นันหรือสไตล์ของพี่นันแบบนี้กดไลค์ให้พี่นันด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป วันนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ